สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมพาพี่พาน้องมายามไซครับพี่น้องตอนเช้าครับ มาเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องอีหมานบ่หมานเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับ ปูบักหลายเลยครับพี่น้องครับ ปูปูเต็มเลย ปลาคืออีหน่อยนะครับ งูก็มีครับ สรุปผลงานครับพี่น้องครับ นี่ปูกับพี่น้องได้ปูหลายเติบอยู่ครับโตกำลัง ตัวบ่ใหญ่หลายพี่น้องกำลังงามเลยครับเอาไปดองให้คนเฒ่าดองแล้วครับนี่นะครับ นี่ตัดมาตรงป่าครับได้ซ้ำนี้ครับพี่น้องป่าครับ ตอนเช้าปลาคอนะครับเอาไปตากแดดเดียวพี่น้องเนาะไว้ทอดพี่น้อง แซ่บๆเลยครับ ถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งให้ผมนำเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ